สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ประธานาธิบดีฝรั่งเศส เอมมานูเอล มาครง ก่อให้เกิดความขัดแย้งในเนโต หลังจากที่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เขาประกาศว่าเต็มใจที่จะส่งกองกำลังภาคพื้นดินของฝรั่งเศสไปยังยูเครน เพื่อป้องกันไม่ให้รัสเซียชนะสงครามครั้งนี้คำแถลงดังกล่าวถูกเจ้าหน้าที่เนโตปฏิเสธอย่างรวดเร็ว ขณะที่นายกรัฐมนตรีโอลาฟ ชอลซ์ของเยอรมนี ระบุกับผู้สื่อข่าวว่าชาติตะวันตกที่สนับสนุนยูเครนมีเอกฉันท์ในการคัดค้านแนวคิดดังกล่าว แต่ดูเหมือนว่าแผนการดังกล่าวจะถูกยกเลิกแล้วล่ะค่ะ ตามรายงานของเลมง จนกระทั่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษเคียร์ สตาร์เมอร์ เดินทางเยือนปารีสเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา หนังสือพิมพ์ฝรั่งเศสอ้างแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยชื่อว่า การเจรจาความเป็นไปได้ในการส่งกำลังพลฝรั่งเศสและอังกฤษไปยังยูเครน ได้รับการรื้อฟื้นอีกครั้งโดยสตาร์เมอร์และมาครง เลมงคาดการณ์ว่าการจัดวางกำลังครั้งนี้อาจมีตั้งแต่ทั้งสองประเทศที่ส่งช่างเทคนิคภาคเอกชนไปซ่อมแซมอุปกรณ์ทางทหาร เช่นเดียวกับที่อังกฤษทำอยู่ ไปจนถึงผู้รับเหมาทางทหารเอกชน ตามที่รัสเซียยืนยันว่าฝรั่งเศสทำ โดยจะไปไกลให้มีทหารติดธง สวมเครื่องแบบบุคลากรภาคพื้นดิน ไม่ว่าจะอยู่ในแนวหน้าหรือเพื่อบังคับใช้ข้อตกลงหยุดยิง และข้อตกลงสันติภาพในที่สุด เจ้าหน้าที่อังกฤษและฝรั่งเศสต่างเสนอแนะว่าอาจมีการจัดกำลังพลบางประเภทอยู่ในระหว่างการดำเนินการ ชองโนแอลบาโร รัฐมนตรีต่างประเทศฝรั่งเศส ระบุกับ บี บี ซี ว่าปารีสไม่ปฏิเสธทางเลือกใดๆ เมื่อถูกถามโดยตรงเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการส่งทหารฝรั่งเศสไปยังยูเครนขณะที่แหล่งข่าวทางทหารของอังกฤษระบุกับเลมงว่าการหารือกำลังดำเนินการระหว่างสหราชอาณาจักรและฝรั่งเศสเกี่ยวกับความร่วมมือด้านกลาโหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยมีจุดประสงค์เพื่อสร้างกลุ่มพันธมิตรหลักในยุโรปโดยมุ่งเน้นไปที่ยูเครนและความมั่นคงของยุโรปในวงกว้างยิ่งขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันญี่ปุ่นและจีนก็กำลังทิ้งพันธบัตรสหรัฐอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน โดยในไตรมาสที่สามปีนี้ ญี่ปุ่นขายพันธบัตรสหรัฐสุทธิอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ โดยเป็นไตรมาสที่สองติดต่อกันของการขายหลังจากการขายสุทธิ สี่สิบจุดห้า พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่สองขณะเดียวกันจีนก็ขายทิ้งไป ห้าสิบเอ็ดจุดสาม พันล้านดอลลาร์ ซึ่งมากเป็นอันดับสองที่เคยบันทึกไว้ ขณะนี้จีนขายพันธบัตรสหรัฐไปแล้ว หก ครั้งจาก เจ็ด ไตรมาสที่ผ่านมา และมูลค่าการถือครองรวมลดลงต่ำกว่า แปดร้อย พันล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรก ภายในรอบ สิบหก ปี สองในผู้ถือหนี้รัฐบาลสหรัฐต่างชาติรายใหญ่มากที่สุดในโลก กำลังขายพันธบัตรสหรัฐอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนค่ะ ต่อกันที่พลเรือเอกร็อบบาวเวอร์ ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการทหารเนโตเรียกร้องให้ภาคธุรกิจเตรียมพร้อมรับสถานการณ์สงคราม พร้อมเตือนการพึ่งพาจีนและรัสเซียมากเกินไป อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมือง ระหว่างกล่าวปาฐกถาที่ศูนย์วิจัยนโยบายยุโรปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา บาวเวอร์เน้นย้ำค่ะว่าการป้องปรามภัยคุกคามไม่ได้จำกัดอยู่แค่ขีดความสามารถทางทหาร แต่รวมถึงการรับประกันว่าสินค้าและบริการที่สำคัญจะยังคงส่งมอบได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราเห็นตัวอย่างจากการก่อวินาศกรรมที่เพิ่มขึ้น และการจัดหาพลังงานในยุโรป เราคิดว่าเรามีข้อตกลงกับแก๊สพรอม แต่จริงๆแล้วเรามีข้อตกลงกับปูติน เช่นเดียวกับโครงสร้างพื้นฐานและสินค้าจากจีน ที่จริงเรากำลังทำข้อตกลงกับสีจิ้นผิง ตามมุมมองของบาวเวอร์ผู้บัญชาการของเนโตชี้ว่าตะวันตกพึ่งพาจีนมากเกินไป โดยจีนผลิตแร่หายากถึงร้อยละหกสิบ และแปรรูปร้อยละเก้าสิบของโลก รวมถึงผูกขาดการผลิตส่วนผสมทางเคมีสำหรับยาสำคัญ เช่นยาคลายเครียด ยาปฏิชีวนะ และยาลดความดัน เราไร้เดียงสาเกินไปหากคิดว่าพรรคคอมมิวนิสต์จะไม่ใช้อำนาจนี้ ผู้นำธุรกิจยุโรปและอเมริกาต้องตระหนักว่าการตัดสินใจทางการค้าของพวกเขามีผลต่อความมั่นคงของชาติ เป็นมุมมองของบาวเวอร์ค่ะ พร้อมกับเน้นย้ำว่าธุรกิจต้องปรับสายการผลิตและการจัดจำหน่ายให้พร้อมรับมือสถานการณ์สงคราม เพราะแม้กองทัพจะชนะการรบ แต่เศรษฐกิจต่างหากที่ชนะสงครามค่ะ ยังอยู่กับเรื่องเงินเงินทองทองค่ะกับสมาคมตลาดแท่งทองคำลอนดอน แอล บี เอ็ม เอ และสภาทองคำโลกหรือว่า World Gold Council ดับเบิลยู จี ซี กำลังเดินหน้าปฏิวัติรูปแบบการซื้อขายทองคำครั้งใหญ่ท่ามกลางกระแสการแปลงสินทรัพย์ทางการเงินให้อยู่ในรูปแบบโทเค็นดิจิทัลจากผลสำรวจล่าสุดโดย อี วาย Parthenon ที่สำรวจนักลงทุนรายย่อยกว่าพันราย พบว่าร้อยละหกสิบสี่ของผู้ตอบแบบสำรวจลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลหรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะในปีนี้ที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์สหรัฐได้อนุมัติให้กองทุน อี ที เอฟ Bitcoin แบบสปอตรายแรกเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก ดับเบิลยู จี ซี จึงได้ริเริ่มโครงการ Gold สองสี่เจ็ด เพื่อพัฒนาระบบนิเวศดิจิทัลสำหรับการซื้อขายทองคำรูปแบบใหม่ โดยจะแก้ไขข้อจำกัดของโทเค็นทองคำในปัจจุบันที่ยังแยกสัดส่วนและมีฟังก์ชันการใช้งานจำกัด โดยการพัฒนา Standard Gold Unit หรือว่า เอส จี ยู หรือหน่วยทองคำมาตรฐานที่จะแยกมูลค่าทางการเงินออกจากทองคำแท่งจริง ระบบ เอส จี ยู จะทำงานควบคู่กับโทเค็นรองที่เก็บข้อมูลคุณลักษณะทองคำแท่ง ทั้งความบริสุทธิ์ น้ำหนัก และสถานที่จัดเก็บ ซึ่งจะช่วยให้ทองคำที่ผ่านการรับรองสามารถถูกแปลงเป็นโทเค็นและใช้เป็นหลักประกันทางการเงินได้ โดยไม่ติดข้อจำกัดด้านกายภาพ ล่าสุด ดับเบิลยู จี ซี ร่วมกับบริษัท Digital Asset และพันธมิตรในตลาด ทดลองแปลงพันธบัตรรัฐบาลอังกฤษ พันธบัตรยูโรและทองคำ เป็นโทเค็นบนเครือข่ายแคนตัน โดยสามารถทำธุรกรรมได้อย่างโปร่งใส รวดเร็ว และชำระราคาได้แทบจะทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ความเคลื่อนไหวของสหรัฐในเอเชียค่ะ ที่มีการเปิดเผยจากแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐว่ากองทัพสหรัฐเตรียมจัดตั้งฐานทัพชั่วคราวตามแนวหมู่เกาะนันเซอิทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่นและฟิลิปปินส์เพื่อวางกำลังหน่วยขีปนาวุธรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินในไต้หวันการวางกำลังดังกล่าวจะถูกบรรจุในแผนปฏิบัติการร่วมฉบับแรกระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่น ซึ่งจะแล้วเสร็จในเดือนธันวาคม เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นระหว่างไต้หวันกับจีน ที่ยังคงอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนที่ปกครองตนเองแห่งนี้ แผนดังกล่าวระบุว่านาวิกโยธินสหรัฐพร้อมระบบจรวดหลายลำกล้องความคล่องตัวสูง จะถูกส่งไปประจำการตามแนวหมู่เกาะที่ทอดยาวจากจังหวัดคาโกชิมะและโอกินาวาไปจนถึงไต้หวัน โดยจะจัดตั้งฐานปฏิบัติการชั่วคราวบนเกาะที่มีประชากรอาศัยอยู่ ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นที่สถานการณ์มีแนวโน้มวิกฤต ตามแนวทางการส่งกำลังนาวิกโยธินขนาดเล็กกระจายตามจุดต่างๆขณะที่กองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นจะรับผิดชอบงานด้านการส่งกำลังบำรุงทั้งการจัดหาเชื้อเพลิงและกระสุน ส่วนกองทัพบกสหรัฐจะส่งหน่วยยิงระยะไกลของกองกำลังปฏิบัติการพหุโดเมนไปประจำการในฟิลิปปินส์ซึ่งออกแบบให้ปฏิบัติการได้ครอบคลุมทั้งทางอากาศทางบกทางน้ำอวกาศไซเบอร์และสารสนเทศทั้งนี้สหรัฐและฟิลิปปินส์ได้บรรลุข้อตกลงเมื่อกุมภาพันธ์ปีที่แล้วในการเพิ่มจำนวนฐานทัพสหรัฐในฟิลิปปินส์จาก ห้า เป็น เก้า แห่ง ซึ่งถูกคาดว่าจะใช้งานระหว่างปฏิบัติการฉุกเฉินในไต้หวันค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ